สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ยังอยู่กันกับคลิปกบยางมือใหม่กบยางสมดึ๋ยนะครับ EP ที่ 16ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> EP ที่ 16 นะครับวันนี้มาตอบคำถามเกี่ยวกับ การลงลวดลายของกบยางนะครับ น้าเจตจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คนเดิมนะ น้าเจตถามว่าน้าหนวดครับช่วยสาธิตวิธีการลงลวดลายนะครับ โดยเฉพาะลายหนวด ลายหนวดที่น้าหนวดเขียนเป็นเอกลักษณ์ของน้าหนวดตลอดนี่แหละนะครับยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับลายหนวดเนี่ย ว่ามีวิธีการเขียนยังไงใช้อุปกรณ์อะไรเขียนนะครับเรื่องอุปกรณ์เนี่ยนะครับน้าหนวดอยากให้ วัยรุ่นลองย้อนไปดูในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการลงลวดลายนะครับน้าหนวดทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้เดี๋ยวน้าหนวดจะมาสาธิตวิธีการเขียนลายหนวดนะครับให้น้าเจตจากประจวบคีรีขันธ์ได้ชมนะ อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างก็เนี่ยน้ำยางสีดำนะครับน้ำยางสีดำน้ำยางสีดำนี่ก็ได้จากการเอาสีแม่สีสีดำไปผสมน้ำยางใสนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปของการผสม น้ำยางเนี่ยที่ผสมสีเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดจะทำแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับอุปกรณ์มีน้ำยางนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่น้าหนวดใช้เป็นประจำนะครับก็นี่เลยครับ ตะเกียบนะครับด้านหนึ่งเหลาแหลมแบบนี้เลยนะครับ นะครับมีแค่นี้เองนะครับอุปกรณ์มีแค่นี้แล้วก็วิธีการเขียนหนวดก็ไม่ต้องชุบน้ำส้มสายชูด้วยนะครับเดี๋ยวก็ปล่อยรอให้น้ำยางเนี่ยแห้งไปเองนะครับอ้าวเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวน้าหนวดจะซูมให้เลยนะซูมให้เลยน้ำยางออกไปก่อนนะก็คือเราเอาปลายด้านแหลมเนี่ยนะครับจุ่มไปที่น้ำยางแล้วก็มาเขียนตัวกบเท่านั้นเองนะครับ ซูมเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับนี่นะครับส่วนใหญ่น้าหนวดจะเขียนไว้เดี๋ยวนะที่ตัวกบเหลือมันด้านไหนวะน่าจะด้านนี้แหละด้านขวาของตัวกบนะเนี่ยด้านขวาด้านนี้ใต้ท้องตรงนี้นะครับน้าหนวดจะลงให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่จุ่มน้ำยางมาแล้วเรียบร้อย นะครับเราก็ เขียนลงไปแช่ไว้สักนิดนึง วาดไป นี่ตวัดนิดนึงไงล่ะนะครับอีกด้านหนึ่งก็ แช่ไปนิดนึง ตวัดไปแค่นั้นเองนะได้ลายหนวดแล้วแค่นี้เองนะครับอุปกรณ์มีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะก็นี่แหละครับวิธีง่ายๆนะครับคืออาจจะต้องใช้ฝึกฝนกันนิดนึงแรกๆนะหนวดต้องบอกก่อนนะเขียนไม่สวยแบบนี้หรอกนะครับมือสั่นด้วยนะครับแต่พอทำไปเรื่อยๆนะครับความชำนาญเกิดขึ้นนะครับเราก็จะรู้เทคนิคเองนะครับว่าจะต้องวางมือลักษณะไหนนะครับแล้วก็น้ำหนักกดลงไปยังไงนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตัวกบยางของเราเนี่ยมันมีแรงหนืดในตัวมันนะครับถ้าเรากดมากเราจะลากสีไม่ออกนะครับเหมือนปลายของ ตัวเนี้ยตัวเหลาแหลมตัวเนี้ยมันจะไปกดที่เนื้อยางนะครับ นะครับแต่ว่าเทคนิคทั้งหลายที่น้าหนวดอธิบายก็นั่นก็เป็นเทคนิคส่วนตัวล้วนนะครับขึ้นอยู่กับวัยรุ่นทั้งหลายนะครับแล้วก็น้าเจดด้วยจะเอาไปปรับปรุงและพัฒนา ในการเขียนและการลงน้ำหนักในรูปแบบของตัวเองอย่างไรนะอ้าวลายหนวดนี่ก็เหมือนกันนะครับสามารถเอาก๊อปปี้ไปทำกันได้นะครับน้าหนวดไม่หวงนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นการถ่ายทอดเพื่อนำไปต่อยอดนั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามกบยางมือใหม่ของน้าหนวดและน้าเจดด้วยนะครับจากประจวบคีรีขันธ์นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้สั้นๆได้ใจความและได้ความชัดเจนนะ คลิปนี้ไปก่อน bye bye ปูนปูน